สวัสดีครับ วันนี้วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ตลาดตอนบ่ายเปิดแล้วนะครับ ตลาดภาคบ่ายนะครับ ราคาเซ็ตนั้นก็บวกอยู่ สิบจุดเก้าหนึ่ง จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสามจุดศูนย์เจ็ด จุดนะครับ เซ็ตภาคบ่าย ก็รู้สึกจะ เอ ที โอ นะครับ เพิ่ง เอ ที โอ นะครับกำลังรันนะครับ ส่วน เอ็ม เอ ไอ นะครับ อยู่ที่ หนึ่ง บวกอยู่ หนึ่งจุดสองสาม จุดนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยสิบเอ็ดจุดศูนย์สาม จุดนะครับ ราคาทองคำไซด์เวย์บวกขึ้นมานะครับ อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดหกสอง ออนต่อดอลลาร์นะครับ ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งแปด บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็ The Brent Spot อยู่ที่ แปดสิบสามจุดสองหนึ่ง บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนค่าเงินบาทนั้นแข็งค่าขึ้นมาอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสี่หก หรือค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงไปนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะไปดูนะครับ most active volume นะครับ วันนี้เราจะเอา volume นะครับ ดูส่วนใหญ่ที่เป็น volume ที่นักลงทุนต่างประเทศ นักทุนภายในประเทศนะครับ ให้ความสำคัญนะครับ ตัวแรกก็ยังคงจะเป็นตัว เอ เจ เอ นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มรันขึ้นมาแล้วนะครับ ราคาลงไปติดฟอร์แล้วนะครับ ติด ceiling นะครับ ติดฟอร์ข้างล่างนะครับ ไม่ใช่ติด ceiling นะครับ ceiling นี่คือ ศูนย์จุดสี่สี่ แต่ว่าฟอร์นั้นก็คือ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ตอนนี้ราคาลงไปติดฟอร์เรียบร้อยนะครับ มีโอกาสที่จะลงไปติด ต่ำกว่าฟอร์ก็คือ ศูนย์จุดสองสี่ นะครับ ก็ดูจังหวะราคาแล้วน่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ไปดูนะครับว่าทำไมเขาถึง สามเดือนที่ผ่านมาเขายังบวกอยู่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นลบไป สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาไม่บวกไม่ลบนะครับ ก็ราคาย่อลงไปเรื่อยๆ เนื่องจากว่า พี อี ไม่มี ยู ไม่มี ดี พี เอส ไม่มี แล้วก็ ติดลบ อี พี เอส อยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ลบอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ไปดูจังหวะจะเป็นอย่างไรกันนะครับสำหรับตัว เอ เจ เอ นะครับ ก็ ดูแนวโน้มนะครับว่า ราคาเมื่อ ดิ่งลงมาขนาดนี้นะครับ ดิ่งลงมาที่แนวต้านเดิมคือแนวขึ้นไปที่ฟอร์เดิมนะครับ ราคาก็ยังคงมีโอกาสลงได้ต่อนะครับ สำหรับตัว เอ เจ เอ นะครับ ถามว่าช่วงนี้จะทำอย่างไรก็ยังไม่ถึงจุดช้อนนะครับ จุดช้อนสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือเส้นสองร้อยวันนะครับ คือราคา ศูนย์จุดหนึ่งเก้า นะครับ เราต้องรอให้เขาย่อลงมาเด้งตรงนี้ก่อนนะครับ คือมันจะเป็นเส้นความต้านทานนะครับ ย่อลงมาเจอจุดต่ำสุดนะครับ เจอเส้น linear regression อยู่ด้านล่าง แล้วก็เส้น Bollinger Band ต่ำสุดอยู่ตรงด้านล่าง ตัวนี้จะเด้งกลับขึ้นไปอย่างรวดเร็วนะครับ อะไรก็ตามนะหุ้นอะไรก็ตามที่มันลงมาอย่างรุนแรงนะครับ มันจะเด้งกลับขึ้นไปอย่างรุนแรง เพราะอะไรครับ เพราะเขามีดอยชาวดอยอยู่นะครับ แรงของชาวดอยจะผลักราคาขึ้นไป ต้องรอจับตาดูให้ดีนะครับ เราก็รอช้อนให้ดีนะครับ จุดช้อนสำคัญเราแนะนำไว้ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า บาทนะครับ หรือ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า สตางค์นะครับ เห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ลง อาร์ เอส ไอ ชี้ลง โอ บี วี ก็ชี้ลงนะครับ ยังคงเป็นจังหวะ sideway down แต่ว่า volume เป็น volume ซื้อนะครับ ลงคนยิ่งซื้อเพราะคนยิ่งช้อนนะครับ ต้องเขาต้องถัวเฉลี่ยนะครับนี่เขาจะขาดทุนหนักนะครับ ตอนนี้ก็รอช้อนที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อย สามร้อยสี่สิบสี่จุดห้าสาม million นะครับสำหรับ AJA นะครับ ถัดมานะครับ ตัวที่สองก็คือ XPG นะครับ XPG วันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ราคายังคง sideway ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ราคายังไม่เปลี่ยนแปลงหรือว่ามี volume มากมายอะไรนะครับ เพราะว่า volume ยังคงเป็นตัวแปรสำคัญนะครับ สำหรับ XPG นั้นก็มี volume เข้าไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าจุดสี่สี่ million นะครับ บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสอง นะครับ เปอร์เซ็นต์ change ที่ผ่านมานะครับ ก็ สาม เดือนที่ผ่านมาก็ บวกไป ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังคง sideway up ขึ้นมา เพราะว่า พี อี อยู่ร้อยกว่าเท่านะครับ หนึ่งร้อยสิบสาม เท่า แต่ว่า yield ไม่มีนะครับ ดี พี เอส ก็ไม่มีนะครับ มีแต่ อี พี เอส กำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ไปดูจังหวะของการ sideway ขึ้นไปของราคานะครับ เป็นแท่งเทียนยาวเขียวยาว แสดงว่าในวันถัดไปราคาจะพุ่งขึ้นต่อนะครับ ยังหยุดยั้งไม่อยู่นะครับสำหรับตัว XPG นะครับ ราคาจะพุ่งขึ้นไปด้านบนสูงสุดที่ ใกล้ๆราคา หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ ไปแนวต้านสำคัญแถวๆ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสอง นะครับ ก็เก็งกำไรได้ต่อไป ราคายังคง sideway ขึ้นไปเห็นได้จาก อาร์ เอส ไอ นะครับ ชี้ขึ้นไปที่ หกสิบห้า เกือบจะถึง overbought นะครับที่ เจ็ดสิบ นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ยืนเหนือเส้น zero ยืนเหนือเส้น signal นะครับ จังหวะอันดีนะครับ แล้วก็ โอ บี วี ก็ sideway up ขึ้นไปนะครับ ถือว่าเป็นแนวโน้มอันดีนะครับ ทำกำไรได้อยู่นะครับ เก็งกำไรได้นะครับ ถัดมา SIRI นะครับ ตัวที่สาม SIRI วันนี้ไม่บวกไม่ลบนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสาม นะครับ บาทนะครับ สามเดือนที่ผ่านมานั้นก็บวกไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สามจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ ห้า เท่านะครับ มี ยิว อยู่ สิบจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดสามหก นะครับ ดี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ไปดูจังหวะของ สิริยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ราคาเขาหลังจากที่ลงมาชนเส้นสองร้อยวันก็จะเด้งขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะเด้งขึ้นไปที่จุดสูงสุดหรือแนวต้านสำคัญก็คือ หนึ่งจุดแปดเจ็ด หรือ หนึ่งจุดแปดห้า นะครับ แนวต้านสำคัญ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสาม นะครับ ยังมีโอกาสทำกำไรได้อีกเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ volume เข้ามาเป็นสีแดง เป็น volume ขายนั้นส่วนใหญ่นะครับ อยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดสองสี่ million นะครับ อาร์ เอส ไอ Sideway ถึง Sideway Up ขึ้นไปอยู่ที่ ห้าสิบหก นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคง Sideway ขึ้นไปยืนเหนือเส้น zero นะครับ ถือเป็นจังหวะที่ดีนะครับ แล้วก็ โอ บี วี ก็ยังคง Sideway ไปทางด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ทำกำไรนั้นเก็งกำไรกันต่อไปได้อีกนะครับสำหรับสิรินะครับ ถัดมานะครับตัว ตัว Cash Asia นะครับ Cash Asia ราคาล่าสุดบวกขึ้นไป ศูนย์จุดสองสี่ สตางค์นะครับ เยอะบวกเยอะทีเดียว นะครับ ศูนย์จุดสองสาม สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าแปด นะครับ แล้วก็ volume กำลังเข้าอยู่ที่ สี่สิบสาม ไอ้ สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์สามศูนย์ million นะครับ ราคากำลังพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะว่า สาม เดือนที่ผ่านมาบวกไป สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ ยี่สิบหก เท่า U ไม่มี ดี พี เอส ไม่มี แล้วก็ อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟกำลังพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ sideway up ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ยืนเหนือเส้นสองร้อยวันได้นะครับ ราคาจะค่อย sideway ขึ้นไป ตัวนี้ยังคงพุ่งต่อนะครับ เห็นได้จาก volume นะครับเข้ามา สี่สิบเจ็ดจุดสามห้า million แล้วก็ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ หกสิบหก นะครับ ยังไม่ชน overbought ที่ เจ็ดสิบ นะครับ ยังคงขึ้นต่อได้อีก เห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway up ขึ้นมายืนเหนือเส้น Signal อยู่เหนือเส้น zero นะครับ เช่นเดียวกับ โอ พี วี ก็ sideway ขึ้นมา เป็นจังหวะขาขึ้นอย่างชัดเจน เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ ราคาของ Parabolic เอ เอส เอ นะครับ Parabolic เอ เอส เอ นะครับ กลับมาอยู่ด้านล่าง ส่งผลว่าราคา sideway up ขึ้นไปนะครับ อันนี้คือตัวล่าสุดตัวที่สามนะครับ มาที่ตัวที่สี่นั่นก็คือ AWC นะครับ AWC วันนี้ก็บวกขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หก สตางค์นะครับ อยู่ที่ สามจุดแปดสี่ บาทนะครับ ก็มี volume ทั้งหมดก็ สี่สิบสองจุดหกหนึ่ง million นั่นเองนะครับ เนื่องจากว่า สาม เดือนที่ผ่านมาบวกไป แปดจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมายังลบอยู่ สี่จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคา sideway up ขึ้นมา พี อี อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง เท่า มี yield อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสอง แล้วก็มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก แล้วก็มี ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับสำหรับตัว AWC นะครับ ตัวนี้ก็เป็นจริงๆก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มี Market Cap มโหฬารเช่นเดียวกันนะครับราคาของเขาก็จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปทำกำไรขึ้นไปชนเส้นสองในวันนะครับ ถ้าสามารถชนได้นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ราคา สี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ถ้าจะไปชนเส้นความต้านทานสูงนะครับ ตอนนี้ราคาก็ดูเหมือนจะ sideway ขึ้นไปชนนะครับ สี่จุดหนึ่งศูนย์ แต่ว่าราคาล่าสุดอยู่ที่ สามจุดแปดสี่ นะครับ โดยมี volume สี่สิบสองจุดหกแปด million นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ กำลัง sideway ขึ้นไปที่ สี่สิบหก จะไปที่ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ MACD หรือ Mac Oscilloscope ยังคง sideway ขึ้นไปที่เส้น zero นะครับ แม้ว่ากำลังยืนยืนต่ำกว่าเส้น Signal นะครับ ก็ยังคง sideway ขึ้นไป ถือว่าเป็นจังหวะกลับตัวขึ้นมานะครับ ของราคานะครับ แล้วก็ เอ็ม โอ โอ บี วี ก็ sideway ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็คือสัญญาณบ่งบอกว่าราคาดีดกลับขึ้นไปนะครับ แม้ว่า parabolic สาร์ อยู่ด้านบนก็ตามนะครับ แต่แต่ราคาจะพุ่งขึ้นไปชนเส้นสองและวันให้ได้นะครับสำหรับ AWC นะครับ ถือว่าเขากลับมาแล้วนะครับ เป็นจังหวะกลับมาอย่างงดงามนะครับสำหรับ AWC นะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเราจะดูตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไป ก็คือ ETL นะครับ ETL หรือ Euro S R Euro Asia นะครับ Euro Asia Total Logistics นะครับ ETL นะครับ วันนี้นะครับมี volume เข้ามาเยอะมากจริงๆ แต่ว่าราคานั้นย่อลงไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า สตางค์นะครับ เพราะว่า สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไปตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไปตั้ง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่บวกไม่ลบนะครับ เริ่มมีบวกขึ้นมา ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า พี อี อยู่ สิบเก้า เท่านะครับ ยิวไม่มี ดี พี เอส ไม่เห็น แล้วก็มี อี พี เอส กำไรสุทธิเพียง ศูนย์จุดหนึ่งสี่ สตางค์นะครับ จังหวะยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟเขานะครับ เนื่องจากว่าเพิ่งจะ O I ไอ พี โอ เข้ามานะครับ ตัวนี้ก็เป็นเป็นน้องใหม่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคาดูเหมือนว่าจะย่อตัวลงมาแรงนะครับ จังหวะก็คือตอนแรกเขาจะพุ่งขึ้นไปปกติต้อง sideway ขึ้นไปตามจังหวะของลูกพี่ของที่เขาเคยขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้คือเขาขึ้นไปชนกรอบ linear regression สูงสุดแล้ว ทีนี้ราคาก็จะย่อลงมา ตรงนี้จะ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับ ไปที่จังหวะต่ำสุดของกรอบ linear regression คือราคาน่าจะ หนึ่งจุดหกศูนย์ นะครับ โอกาสของเขานะครับ แต่ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหกห้า นะครับ ราคาก็จะไปที่ หนึ่งจุดหกห้า นะครับ ตอนนี้ราคาที่ หนึ่งจุดหกห้า ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะว่า parabolic SAR ยังคง sideway นะครับ ยังคงชี้ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เรามาดู volume นะครับ volume เป็น volume ขายเสียส่วนใหญ่เป็นสีแดงนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง million นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ชี้ลงนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ชี้ลงเช่นเดียวกันนะครับ โค้งลง แต่ว่ายังคงยืนอยู่เหนือกว่าเส้น Signal แล้วก็อยู่เหนือกว่าเส้น Zero เช่นเดียวกับ โอ บี วี ก็ sideway down ลงมา เพราะฉะนั้นตัวนี้เหมือนกับล้มบนฟูกนะครับ เพราะจังหวะของเขานั้น sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปก็อยู่ที่ท่านนักทุนจะตัดสินใจอย่างไรนะครับ หรือตรงนี้ก็เป็นการรอดูก่อนนะครับ ให้เขาสะเด็ดน้ำลงไปก่อน ตอนนี้จริงๆวันนี้ต้องขึ้นพุ่งขึ้น เพราะว่าเซตนั้นบวกขึ้นไปใช่ไหมครับ เซตบวกขึ้นไป จริงๆราคาต้องบวกขึ้นไปตาม แต่ตัวนี้ย่อตัวลงมา แสดงว่าเป็นการขายทำกำไรระยะสั้นนะครับ เนื่องจากว่า ไอ พี โอ มาแล้วก็ราคาก็บวกบวกบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ อี ที แอล นะครับ ก็ทางทุนก็ระมัดระวังตัวใดที่เพิ่ง ไอ พี โอ มาไม่กี่เดือนนะครับ จะขึ้นแรงลงแรงทางทุนก็โปรดทำความเข้าใจไว้นะครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับ Top ไฟว์ ของ Most Active Volume ที่เรานำแนะนำมาให้ท่านนักทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ บางตัวอาจจะท่านอาจจะไม่ได้อะไรแต่บางตัวให้รอก่อนนะครับ ส่วนบางตัวนั้นให้ follow ขึ้นไปเลยนะครับ ซึ่งก็แนะนำว่าควรจะพิจารณาให้ถ่องแท้ให้แน่นอนนะครับ ท่านค่อยลงทุนนะครับ เราก็มีความหวังว่าท่านนักลงทุนทุกท่านจะทำกำไรได้อย่างสมใจนะครับ ฝากกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามา แล้วก็โดเนทเข้ามาทางผ่านช่อง Super Thanks นะครับกราบขอบคุณอย่างสูง ไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ